ครับสวัสดีครับพี่น้อง แกะแคน ทางแคนพึ่งส่งมาให้นะครับ ก่อนสิส่งต่ออีกนะครับ เพราะว่าผมต้องเลยเช็คแล้วก็รีวิวสก่อนนะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆครับมีทุกคีย์นั่นแหละ มีหลายราคาผู้ใดต้องการราคา ต้องการเกรดดีๆก็อีกราคา เกรดถือกะ ปัญหาก็สิมีหลายแนวอยู่จังหน่อย โอ้ เก่ากะสร้างติดตัวนี้ ผู้ใดอยากได้กับติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0954821169 0954821169 ว้ายแก่ยาก นี่โหวต โหวตก็มีนะครับพี่น้องโหวต เดี๋ยวโหวตออกมาก่อน สั่ง3ตัวโหวต แคนที่ G minor ครับ เสียงครับ ย่างดี ผู้ใด อยากฟังเสียงเลยก็เลี้ยวเด้อ บ่ได้ตัดต่อครับ แคน G minor ครับ แคนคีย์ G ครับ ฟังเสียง ผู้ใดสนใจนะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับสิส่ง นะครับส่ง ถ้าจำบ่ผิดสุรินทร์นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ เอา มีโหวตถ้าผู้ใดสนใจโหวตนะครับ โหวตก็มี <coughs> แต่ว่านี่ผม สั่งมาให้เด็กหน่อยเขาสิไปแข่ง
อะไรก็เป่าเด้อโบ
นะครับ
โอ้โหเป่าได้ตัว ตาซ้อนเหรอนะ ซ้อก็จะให้เป่า
อันนี้ A minor ตัวละ300อย่างงามครับ อันนี้คีย์ A นี่คีย์ B กับ D นี่คีย์ B อันนี้คีย์ D จะเอาไปร้องเอาเองนะครับ สนใจติดต่อมาได้ตัวละ300แต่ว่าอันนี้ เป็นของโรงเรียนนะครับ สั่งไว้ให้เด็กน้อยไปแข่งนะครับ แต่ว่านี่ก็สิส่งให้ลูกค้านะครับ สนใจยังติดต่อเข้ามาได้ครับ 0954821169 0954821169 ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ